สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะพาไปกินหมูกระทะนะคะ ในวันหลังเลิกงานแบบนี้เราก็จะพาไปกินหมูกระทะกันค่ะ ซึ่งวันนี้ฝนก็จะตกแบบปรอยๆนะคะทำให้มีหมอกลอยอยู่บนฟ้า บรรยากาศดีมากค่ะบรรยากาศแบบนี้จะขาดอะไรไปไม่ได้นอกจากหมูกระทะเท่านั้น ดังนั้นเราก็เลยจะห่อเอาผักมาด้วยนะคะ วันนี้ ถือผักมาจากฟาร์มเลยค่ะ เพื่อเอามากินหมูกระทะโดยเฉพาะ เริ่มกันที่หมูสามชั้นสไลด์นะคะ แล้วก็ต่อด้วยขนมจีบ กุ้งและหมึก ย่างไปแบบนี้เลยค่ะ หอมมาก จากนั้นก็ตามด้วยผักของเราเลยนะคะ วันนี้จะเอามาทั้ง green oak red coral แล้วก็ baby cos ค่ะ เราจะเอามาห่อกินกับหมูกระทะนะคะ หมูสามชั้นกรอบๆย่างแล้วกินกับผักนี่แบบ สุดยอดมากเลยค่ะ ห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็อ้าม